มีข้าวอะไรบ้างครับอ่ะ กะเพรา
เขาจะเอาละ
กะเพราเนื้อมีไหมครับ
เนื้อหมดเด้อมีแต่เนื้อวัวหมด
อะไรนะฮะ
มีแต่มันสับละเอียด
อ๋อได้ได้เนื้อวัวบดก็ได้
กินนี่
กินนี่ครับใส่จานเอาเผ็ดๆเลยครับ
เอาให้ตุ่นกระดกกว้างนะ
เออ <laughs> เอาให้ตัวกระดกเลยอะ
เอาให้กระดกเลย
อืม
เขาหมาไปยันหนามีแต่บอกโอ้ยยันหนาเอ้ยอย่าเพชรเนี่ย
อ๋อ มีแต่คนเขาบอกว่ายาวเผ็ดใช่ไหมเดี๋ยวผมลองผมลองเลยวันนี้
เออ เออมีคนบอกเผ็ดกินไข่ดาวไหมหนู
โอ้โหข้าว เอาไข่ดาวด้วยครับ โอ้โห
เยอะจัดเดียว
เออเอาเอาตามที่ป้าตักปกติเลย
ก็เนี่ยธรรมดาปนาแล้วเนี่ย
ผมจะถ่ายดูนะ โอ้โอเคครับ ไม่พอคือตักเพิ่มได้
เออ
โอ้ นี่ถ้าไม่พอสามารถตักเพิ่มเองได้ด้วยนะครับข้าว นี่แกจะมีหม้อไว้อย่างงี้ เนี่ย อันนี้ป้ามีก๋วยเตี๋ยวด้วยใช่ไหม โอ้ย ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมู
เส้นอะไร
หมูแดงหมูกรอบ
เส้นใหญ่เส้นเล็ก หมี่เหลือง
น้ำซุปก็ตักเองได้ด้วย
อืม
ได้ทั้งสองหม้อเลยเหรอป้า
คือ
มีน้ำซุป นี่ฮะ
แก่แล้วเจ๊หนาก็จะไม่ไหวแล้วเดินเสร็จไม่ไหว
ไม่หาลูกจ้างอ่ะป่ะ
ได้ จางเก่งละ
<laughs> ไม่คุ้มเหรอ
เดี๋ยว ดูเงินหนึ่งพอจ่ายจ่าย
<laughs>
ให้ลูกค้าตักเองกินเอง
เรามีหน้าที่ผัดที่เหลือก็ลูกค้าบริการตัวเองใช่ไหม
เออ
อืม
ไอ้หนา
ไข่ดาวเป็นไข่เป็ดด้วย
เก่แล้ว นี่
โอ้โห
ใส่พริกเข้าไปลึกเยอะ
เผ็ดๆเลยของผมอะ นั่นแหละ โอ้โห อือหือ
เนี่ย
ปกติป้าก็ใส่อย่างนี้ป่ะเนี่ยพริกอะ หรือแล้วแต่
เออถ้าใครสั่ง
แล้วแต่เขาจะสั่งเผ็ดมากเผ็ดน้อยเหรอ
ใส่เออ ผู้จัดการธกสไอ้ธกสเนี่ย แต่เขาไม่ใส่น้ำตาล
อืม
ผัดแห้งๆไม่ใส่น้ำตาล ผู้จัดการธกสนี่ย้ายไปอยู่สำนักงานใหญ่นะ โอ้เขาไม่มีใครเข้ามาเขาจะต้องสั่งแล้วไม่เอาเผ็ดนะยะนะ
นี่แหละ
ถ้าคนชอบเผ็ดก็อร่อย
เออ
เราไม่ได้แล้วเพราะเพื่อผังหมดเดีย
ป้ากินไหวไหมเนี่ยเงี้ย
วายปวดท้องมันดิ
<coughs>
เช้านี้ผัดปลาไหลกินเยอะนะ ใส่พริกให้มันลึกเจ็ดเลย
ไม่ปลาไหลก็มีด้วยใช่ไหมน่ะ
ไม่มีอะซื้อแล้วเออซื้อเขาละผัดกินเอง
อ๋อผัดกินเอง อ๋อ
ใส่น้ำตาลไหม
ใส่เอาน้ำตาลนิดเดียวก็ได้ครับไม่ต้องเยอะ
ผู้จัดการทกสนี่ไม่ให้เลยน้ำตาลเอาแห้ง
ผมมีพริก ผมนึกว่าหั่นให้คนอื่นหั่นใส่ของผมอีกน่ะ
ๆฮะ พริกแก้ว
อ๋อ
เอาหน่อย
กลัวไม่จีจ้าใช่ไหม
ฮะเนี่ย
กลัวไม่เออ
มันจะได้สีสันจะได้สวยๆให้แก
อืม
มันจะได้สีสันจะได้สวยๆ ถ้าใครกินไม่เผ็ดก็โอ้มันจะไม่สวยนะมันสีไม่แดงนะโอ้ไม่เอาไม่เอาเนี่ยนะ
อืม
ไม่เอาแดงก็ <laughs> เนี่ยสีพริกแกวมันก็สวย
ไอกันเริ่มหมดแล้ว
นะ
เขาจามกันเริ่มหมดแล้ว
เอาเรื่องเลย
อืม เรียบร้อย
แยกนี่นะ
นี่แหละครับ แห้งๆนี่แหละ
โอ้ย
ว้าย
กินได้ไหมนะ ได้ไหมเนี่ย
แล้วอือหือ
อืม
ผมมันแดงอยู่จังเลยนะเนาะ
ต้องอย่างนี้สิ
โอ้
งั้นมันไม่เผ็ดมันก็ไม่แดงก็ไม่สวยที่จืดชืดไงเนาะ
มา
คนกินเผ็ดได้อร่อย
เนาะ
ฉุนกึก
ผู้จัดการเขาก็สอนกิน อ้าวเดี๋ยวจะนึกถึงไอ้พริกเจนานี่
โอ้โห อือหือ
แซ่บแท้ๆเอ้า
ผมครับ
บอกคือมึงนึกถึงร้านที่ทำให้เผ็ดๆ
ได้มาแล้วครับผัดกะเพราเนื้อไข่ดาวน้ำซุป กระดูกเน้นๆลองชิมมา
ใส่กล่องไปโหกิน
ให้เยอะฮะ
อาจจะเต็มหมดแล้ว
อือหือเนี่ย
แม่กล่องมันน้อยไปแล้วมั้งไปซื้อกล่องมา
<laughs> กล่องแบ่งกินสองหนใช่ไหมฮะ
เหนียวไม่ได้ เหนียวไม่กินข้าวเหนียวไม่ได้
โอ้โหว่า ได้เรื่องเลย <laughs> เผ็ดครับผม ต้องบอกไปก่อนว่าอย่าเพิ่งไปสั่งเผ็ดๆนะฮะอย่าเพิ่งไปบอกป้าเขาบอกเผ็ดๆนะครับปกติก็เผ็ดอยู่แล้วฮะ อันนี้ผมอยากลองแบบจีจีจ้าดเลยสั่งให้เขาเพิ่มพริกอีก อือหือ ได้เรื่องดีครับ ดูดิ โอ้โห โอ้ยอย่างนี้แหละแกงผัดกะเพราเนื้อต้องกินเผ็ดๆมา อือหือ สุดยอดเลยป้า สุดยอดเลย โอ้ นี่ป้าทั้งล้างเองผัดเองจัดการเองหมดเลยใช่ไหมร้านนี้
เสีย
คนเดียว
เดี๋ยวเนี่ยให้เยอะได้ค่ะจ้าง
อืม อืมอืมอืม
จ้างเขาวันให้ลูกค้าได้กินเยอะกว่ามันสนใจว่าไง
อืม
เอาลูกค้าถ้าจ้างคนมันก็ได้กินน้อยอ่ะ
อืมอืม
อ่ะเดี๋ยวผมตักกันเองอ่ะ
เออเออให้บริการตัวเองแล้วก็มาเน้นให้ลูกค้าเขาได้ได้กินได้เยอะได้อิ่มเนาะ อืมนี่ฮะเอาเอาส่วนที่ว่าจะมาจ้าง ลูกน้องลูกนั่นลูกนี่เนี่ย เอาเงินตรงนั้นมาเป็นอ่าวัตถุดิบเป็นพวกเพิ่มปริมาณอาหารให้กับลูกค้าดีกว่านี่ฮะแจ๋วตรงนี้อีกหนึ่งอย่าง เขาเรียกตำบลอะไรครับป้าตรงนี้
ของกับ
ตำบลหนองกลับอำเภอหนองบัว อ่าจังหวัดนครสวรรค์ครับ ร้านป้านา ขายหมดทุกวันไหมป้า
ฮะ
ขายหมดทุกวันไหมครับ
หนู เย็น
อืม
สามโมงเย็นแหละหยุดเดียว
เปิดตั้งแต่กี่โมงครับป้าร้าน
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงนี่ก็เริ่มทำการแล้ว
เออขายไปทำไปพอมีพอค่อยมีแรงค่อยทำไปขายไปอ่ะ
อืม มีวันหยุดไหมป้าหรือเปิดทุกวัน
ทุกวัน
เปิดทุกวันเนาะ
อีวันหยุดเดี๋ยวได้หนาไปหาหมอเนี่ย
หมอนัด
เยอะนิ้วบนหนาเป็นไรมึงเนี่ย
อ้าว
เนี่ยมันโคตรอย่างเงี้ย กลัวจะไปรู้มาต่อยหมอส่งไป
อืม
ไปวันนั้นแม้พยาบาลมันสั่งให้อ่ะ
มี
เอาของยายหนาไปเป็นโรคหัวใจ ไม่รู้ว่า
<laughs>
คนเป็นนิ้วดันไปตรวจขึ้นหัวใจลงไปเข้าห้องหมอ
อืม กินข้าวใช่ไหมป้าน่ะ
อืมกินข้าว
เออ
หิวไปละ
ปีนี้ป้าอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยป้านา
หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดแล้วอืม
ยังไม่ไหวเลย
นี่นี่ป้ามาขายมาประมาณกี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้โหหลายปีแล้วดิ
อืม
หลายปีแล้วนะ
ขายอยู่ตรงนี้แหละไม่ได้เปลี่ยนไปไหนเลยใช่ไหม ไอ้รุ่นก่อนเนี่ยผมมาแต่ผมหลงซอยผมไปเข้าซอยแล้วเตลิดไปตรงไอ้สำนักสงฆ์ตรงไหนก็ไม่รู้
ลูกดิ
แหละ มาฮะ ใครที่จะลองสั่งเมนูผมผัดกะเพราเนื้อ แล้วเผ็ดเผ็ดด้วยเพิ่มพริกเข้าไปอีกนี่ฮะแดงแป๋เลย มาฮะลองลองครับ มาลองกันได้ครับแต่เผ็ดแน่นอนชี้จ้าด้วยรสชาติปี๊ดเลย
น้ำบานเนี่ยเนี่ย จ้าไอ้มันดูว่าเอ๋มันนึกถึงเด็กอายุไปไหนไปไหนต้องไปอ่ะ
ตะล่อมจนหมดจนได้ฮะ มา
อืม
เรียบร้อยครับผม อ่ะป้าของผมเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบบาทเนาะ
ครับ เดี๋ยวผมสแกนนะป้านะ
อืม
ปกติป้าขายจานกี่บาทเนี่ย
ฮะไอเนื้อหกสิบ
อ่าเนื้อหกสิบ
หมูห้าสิบ
ครับ
มีกุ้งปลาหมึกหก
โอ้กุ้งปลาหมึกก็มีด้วย
กรอบ มันนี่ไม่มีหมด
<laughs> หมดได้แล้ว
เออ
หมูกรอบ
หมูกรอบหกสิบนอกนั้นห้าสิบหมดื
อ มก๋วยเตี๋ยวก็เริ่มที่
สามสิบ
สามสิบบาท โอ้ก๋วยเตี๋ยวสามสิบบาท
ธรรมดาสามสิบ
ที่แรกว่าจะลองก๋วยเตี๋ยวตอนนี้ไม่ไหวจะเจออีจานนี้ไปปึ๊กเลยนะผมอะ
ว่าไม่ไหวหรอก
โอ้โห
ไอ้ต้อมเขาโอนมาเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทเนาะ ครับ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  เออแค่นี้เนี่ย
น้ำตกก็มีใช่ไหมป้า
นี่เนาะ
โหมีหลายอย่างน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมู
มีแต่หมู
หรือมีแต่หมู อืม
บิ๊กซีพวกบิ๊กซีไม่เคยมาทุกวันวันนี้มันไม่มา
เหรอฮะ เออวันนี้ปกติปกติวันทั่วๆไปนี่คือแน่นเลยใช่ไหมป้า
เออ
เออ
เงียบเงียบดูว่า
วันนี้เงียบหน่อยครับป้านาบอกนะฮะไม่มีตังค์กินฟรีได้
เออ มันนั่งรู้ว่าเนาะ
<laughs> อ๋อ
เราต้องสั่งมันสิเนาะ
อืมอืมอืม
ว่าไอ้นู้มันไม่กินหรอก ไม่มีตังค์ครับ
มากี่คนนะครับอ่ะ
ห้าหกคนเขามีตังค์กินกันนั่งกินเอ๊ะก็ไอ้คนนั้นเรามาดู
มาห้าหกคน
ไม่เห็นกินเลยหนู ไม่มีตังค์ครับ
<laughs>
ว่าแล้วเราตั้งใจดำไม่ให้ไม่กิน
อืม เออโอ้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 
ไม่กินแล้วยาย
โอ้ได้บุญนะป้าเนาะอืม
เอาเราทำกินก็ได้แล้วเนาะ
<coughs> สงสาร ครับครับไปป้าเดี๋ยวมาหวด
เออ
ลองชิมก๋วยเตี๋ยวใหม่น่าจะบ่ายๆหรือไม่ก็พรุ่งนี้นะรอให้ข้าวย่อยก่อนครับ
วันนี้ไม่ไหวอยากกินใหม่อะไอ้
<laughs> ครับสวัสดีครับ
ครับ